สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู จุดหอยนางรมค่ะ ที่เขาเกาะอยู่ตามโขดหินเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามีแต่ตัวเล็กๆ แต่ว่าเราจะมาดูว่า จะมีให้เราเก็บได้บ้างไหมนะคะ ค่ะ ด้านนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือ แมงโกรค่ะ ต้นที่เขาเกิดตามชายทะเลนั่นแหละค่ะ นะคะ เรียกว่าแมงโกรภาษาอังกฤษค่ะ บ้านเราเรียกอะไรเนาะ ค่ะ เราจะลงไปดูค่ะว่า หอยนางรมอะค่ะ จะมีให้เราเก็บไหม เห็นเขาว่ามันเกาะอยู่ตามหินนี่แหละเยอะอยู่ เวลามาก็ต้องเอาอะไรมาเฉาะด้วยนะ แต่เราจะไปดูแต่วันนี้ไม่ได้เอาอะไรมาเฉาะเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะ ก็จะอยู่ตามโขดหินเนาะ ตอนนี้น้ำลงค่ะ มองเห็นไปไกลเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะใส่ชุดแบบว่า ปฏิบัติการมาดีๆ อาจจะลงไปลุยได้ค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่แบบนั้นมาก็แค่มาชมเฉยๆเนาะ ชมวิวว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้าวันหน้าจะมาเก็บค่อยมาเตรียมที่เฉาะมาด้วยเนาะ มีแต่ลูกเล็กๆค่ะคุณผู้ชมคะ สงสัยว่าคนเก็บไปบ่อยเนาะ เพื่อนๆคะ คนเขาเก็บเอาหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ลูกเล็กๆ หอยนางรมเขาจะเกาะอยู่ตามโขดหินแถวเนี้ย เป็นถิ่นของเขาเนาะ เวลาน้ำขึ้นน้ำลง ตอนนี้น้ำกำลังลงค่ะ ก็จะเห็นว่าน้ำลงไปลึกนะคะ ถ้าเราไม่กลัวเปียกเนาะ เราก็ลงมาด้านล่างนั่นเนาะ ด้านลึกๆนั่น จะเห็นว่ามีโขดหินอยู่ค่ะ อาจจะมีหอยให้เก็บ แต่ข้างบนเนี่ยดูแล้วแบบ ไม่มีอะไรให้เก็บเลย มีแต่คน รอยแกะออกไปแล้วค่ะ ยังเป็นรอยแกะอยู่ แต่เขาก็เกาะอย่างดีเลยนะ ถ้าเกิดว่ามาเก็บต้องหาอะไรมาเฉาะค่ะ ดูโขดนี่นี่โขดนี่ดูโขดนี่ เกาะตึมเลย หอยนางรมเล็ก โอ้หินพวกนี้ก็เป็นหินที่แบบ เกาะติดตรงนี้เลยเนาะ อาจจะเป็นหินที่เจ้าหน้าที่มาวางไว้ก็ได้ค่ะให้หอยมาเกาะ บางอันขยับไม่ได้เลยอันนี้ขยับได้นิดนึง แต่ก็สวยดีค่ะสวยงามดีถึงแม้ว่าจะมีคนเก็บไปแล้ว มีคนก็มาบ่อยๆเนาะ เราไม่อยากเปียกเราไม่ลงไปหรอก แต่ข้างบนก็เอาเนาะ อ๋อนี่ขยับได้อยู่ ลูกหอยนี่ก็แปลกเนาะชอบเกาะอยู่ตาม โขดหิน ทางนี้เยอะเลยค่ะ ไม่ได้เอาอะไรมาเฉาะเขาอะเอายากคงไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้ชมคะ นี่โอ้ได้ลูกหนึ่งแล้วนี่ ค่ะถ้าเราได้เอาอะไรมาเฉาะก็ดีหรอก แต่เราแบบว่ากะมาดูแต่ว่าไม่ได้มาตั้งใจมาเนาะ ถ้าเกิดว่าต้องการจะเฉาะต้องลุยน้ำลุยโคลนลงไปข้างล่างเนาะค่ะ ไปหาตัวสวยๆเนาะ ถ้าน้ำลงนะคะ ก็ยังเห็นอยู่ค่ะ เห็นโขดหินแล้วก็ มีหอยเกาะอยู่เต็มเลยค่ะ แต่ต้องแต่งตัวมาดีๆค่ะ รองเท้านี่ก็ต้องใส่แบบว่าไม่ไปเหยียบหอย ให้อะไรนะกันไม่ให้หอยบาดเท้าอ่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือนรับคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพมีแต่ความสุขนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน Thank you for watching. Bye bye สวัสดีค่ะ